สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานอยู่กับผลิตภัณฑ์ของ อาร์แกนดีลักซ์ นั่นเองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกันนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆอีกแล้วเนาะ ตัวแรกเลยดีกว่าค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ เจ้าตัวนี้ก็คือ Argan Oil Refreshing and Shining Spray นั่นเองนะคะ เป็นสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดที่ผมของเรานะคะ หลังจากที่สระผมเสร็จหรือว่าผมเปียกหมาดนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันผมจากรังสี UV แล้วก็ความร้อนในแสงแดดนั่นเองค่ะ ส่วนนี่2คู่นี้คือแชมพูกับครีมนวดนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า work มากๆอ่ะ ใช้มาจะหมดขวดแล้วด้วย อันนี้เป็นมาร์คนะคะ เป็นมาร์คแบบ เพิ่มความชุ่มชื่นให้เส้นผมนั่นเองค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ฝาไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวนี้เป็น อาร์แกนออยล์ Hair and Body Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันอาร์แกนออยล์ที่อเนกประสงค์มากจริงๆเลยนะคะ ทาได้ทั้งเส้นผม ตัวแขนขาบำรุงผิวบำรุงเล็บมือก็ได้นะ เลิศนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น อาร์แกนออยล์ Curl and Defining Cream นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นครีมจับ curl เส้นผมนะคะ จะทำให้เส้นผมของเราอะ มวลแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะมี curl ที่แบบว่า เงางามนะคะ ไม่แห้งเสียก็เจ้าตัวนี้เลยค่ะ และสำหรับ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะมาสาธิตวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์กันเนาะ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ